สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดคลิปนะคะ เป็นคลิป ไพ่ Oracle แบบไทยๆเนาะ เราก็จะมาเปิดกันหลังจากที่ ผ่านช่วงนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมมาละ หลายท่านนะคะ อาจจะมีความกังวลในเรื่องลัคนาราศีนะคะ ว่าราศีไหนราหูย้าย ย้ายเข้าย้ายออกอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ลองมาดูกันว่าดวงนับจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ มาดูกัน เป็นไพ่ Oracle โชคดีมีสุขนะ ขอให้เจอแต่ไพ่ใบดีๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง อืม ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ อืม แม่หมอนี่นะ สายตาเอียงหรือเปล่า <laughs> โอเค อ่ะ เราก็มาดูกัน อืม จากไพ่ห้าใบนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกัน ว่าจะเป็นอย่างที่ทุกท่านคิดหรือเปล่านะคะ อันนี้ตามความรู้สึกของแม่หมอ แล้วก็ตามความหมายของไพ่เท่าที่ ไอ้นี่มานะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย มันจะมีความซีเรียสจริงจังมากขึ้นนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยคุณจะมองไปถึงอนาคตละ คุณอยากให้คนในครอบครัวของตัวเองนี่มีความสุข มีความสบายนะคะ คือตัวคุณเป็นอย่างนั้นเลย แต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ ค่อนข้างชัดเจนเลยก็คือ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คอย ล้อมหน้าล้อมหลัง เอ่อคอยเฝ้าดูแล้วคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย ไพ่นี้ก็ดีนะคะ คุณมีแก้ว ปราการในการปกป้องไม่ว่าใครจะคิดร้ายไม่ว่าจะเจอเหตุร้ายอะไรก็ตาม ถ้าคุณเจอเหตุร้ายทุกอย่างมันจะถูกลดทอนมาแบบเยอะมากๆนะคะบอกไว้เลยนะคะหลายๆเรื่องที่เจอปัญหาที่คุณเจอ นั่นน่ะ คือมีบางสิ่งบางอย่างช่วยให้คุณได้เจอน้อยกว่าที่ควรจะต้องเจอนะคะอาจจะด้วยกรรมดีที่สั่งสมมา ก็แล้วแต่นะคะคือสิ่งนี้แหละที่จะโอบอ้อที่จะโอบอุ้มคุ้มครองคุณอยู่นะคะส่วนเนี้ยมันมีเรื่องบางเรื่องมันมี อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันเหมือนกักขังคุณไว้อะทำให้คุณไม่สามารถออกจาก ปัญหาหรือว่ากรอบอะไรบางอย่างตรงนั้นได้นะคะ สมมติอ่ะอันนี้มันมีความเป็นไปได้เลย ถ้าคุณนะคะอยากจะลาออกจากงานอาจจะอึดอัดกับคน บางคนกับคนในที่ทำงานกับคนในสังคมอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเนี่ย เห็นหนังสือไหมคะคือการซุ่มเงียบ ศึกษาหาความรู้ รอจังหวะเวลานะรอเวลาค่ะ รอเวลาเท่านั้นเลยนะคะมันจะต้องมีเวลาเป็นของเราแน่ๆนะคะอะไรที่อึดอัดอยู่ตอนนี้อดทนสักนิดหนึ่งนะคะถ้าเป็นเรื่องงานคนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรที่มันทำให้เราอึดอัดใจอ่ะ ไม่ต้องบ่นนะคะ เราต้องเก็บไว้แล้วก็สร้างเป้าหมายใหม่นะคะ พัฒนาตัวเอง รอคอยเวลาเท่านั้นแหละคุณคุณจะต้องมีเวลาที่ดีมีเวลาของคุณนะคะ ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ซีเรียสนะคะเนี่ยรู้เลยว่าเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะส่วนในเรื่องครอบครัวเนี่ยตัวคุณเองคุณสามารถที่จะทำให้คนรอบข้างรอบตัวนี้อยู่อย่างสุขสบายมีความสุขนะคะทั้งที่ตัวคุณเองอาจจะแบบ อาจจะทุกข์หรือต้องเก็บงำอะไรไว้ แต่ดีนะคะดีเลยที่ความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ปกป้องคุณอยู่เนาะ แล้วยังไงต่อค่ะ อันเนี้ย เป็นไพ่ที่หนึ่งนาทีร้อยร้อยอารมณ์นะคะสำหรับแม่หมอเอง หนึ่งมันมีนัยยะ ในไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ คือความโกรธเนี่ยมันจะทำให้เรากลาย เป็นอีกคนหนึ่งไปได้เลยจากคนดีๆเนี่ยมันจะกลายเป็นปีศาจได้เลยนะคะ แต่สิ่งที่ทำกลับกันก็คือเมื่อไหร่ที่เราอารมณ์ โกรธปุ๊บ เราเย็นได้ค่อยๆตั้งสติทุกอย่างมันจะเปลี่ยนเป็นดีเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ออกมาเตือนว่าให้ควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะว่าเราอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิด งุนง่าน รู้สึกไม่พออกพอใจ หรือเราแสดงออกไปเต็มที่ ไม่ชอบใจใคร เราก็แสดงออกไปสุดๆไปเลย ไพ่ใบนี้ออกมาเตือนนะคะ ว่าให้เราระงับ อารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ อืม เฉิดฉายสุดๆ คือเป็นตัวของตัวเองไปเลยค่ะ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีนะคะ ไม่ว่าใครจะซุบซิบนินทา หรือมองคุณยังไงก็ตาม ในวิถีชีวิตของคุณที่เป็นคุณน่ะนะคะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ มีความสุขแบบไหนใช้ไปแบบนั้นนะคะ คำพูดคนนี้มันทำอะไรเราไม่ได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สนใจ ระมัดระวังเรื่องคำพูดอยู่เช่นกันนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ระมัดระวัง อ่า คือไม่ใช่แค่ว่าไม่สนใจว่าคนอื่นจะพูดอะไรยังไงเกี่ยวกับเรานะคะ ตัวเราเองด้วย เราต้องไม่พูดถึงคนอื่นในแง่ที่ไม่ดี เราต้องไม่ใช้คำพูดไปทำร้ายคนอื่นด้วยนะคะ ค่อนข้างชัดเจนว่าเกี่ยวกับอารมณ์คำพูดหรือคำติฉินนินทาพวกนี้ค่ะ คือเราไม่สนใจเป็นเรื่องดีนะคะ ในขณะที่ตัวเราเอง เราไม่สนใจ แต่เราอะอย่าไปว่าเขาด้วย นะคะ คือมันจะมีช่วงที่เราเหนื่อยหน่ายกับชีวิตใช่ไหมคะ เบื่อขี้เกียจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่อย่านานนะคะ เนี่ย คือเวลาเรา เหมือนอยากจะปล่อยตัวปล่อยใจไม่อยากจะทำอะไรเลย ทั้งที่เราเป็นมนุษย์ที่มีแผนนะคะ เพราะฉะนั้นอะเวลาที่เราเหนื่อยๆเราพักได้นะคะ ปล่อยไปเลย ปล่อยจอย ปล่อยไหลได้ แต่มันต้องมีระยะของมันนะคะ อย่าอย่าปล่อยไว้นาน เนาะ คือเราสามารถขี้เกียจได้ เหนื่อยได้ พักได้ คือใช้ชีวิต เละเทะตามใจได้นะคะ เหมือนอยากนอนนิ่งๆ ไม่อยากทำอะไรเลย ก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าเป้าหมายเราอะมันมีอยู่ ถ้าเรามีเป้าหมายใหญ่ ลุกจากความขี้เกียจมาให้เร็วนะคะ เพราะว่าเราอะมีแนวโน้มนะ ว่าจะกลายเป็นเศรษฐีในอนาคตได้ด้วยนะคะ แหม ได้สำหรับเป็นไพ่ ครอบครัว เป็นไพ่แต่งงาน เป็นไพ่ประสบความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้น ดีมากๆเลย เจอแต่สิ่งดีๆแน่นอนนะคะ ขอให้ทุกคนรับแต่สิ่งนี้ไปนะคะ โอกาสในอนาคตข้างหน้า ตั้งแต่คุณเริ่มมาเข้าเข้ามาดูคลิปนี้แหละ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ อะไรที่อยู่ในช่วงอึดอัดใจ อดทนไปนิดนึง อดทนไปก่อนนะคะ ควบคุมอารมณ์ แล้วก็คำพูดของเราด้วย อะไรที่เราอยากจะทำ เรามีความฝัน อย่าขี้เกียจนานนะคะ เหมือนแบบไม่อยากทำละ เหนื่อยละ ก็จะนอนอย่างเดียว ทำนู่นทำนี่ คือแบบ เหมือนวางความฝันไว้ก่อน วางได้ พักได้นะคะ แต่อย่านาน ลุกขึ้นมาเพื่อที่เราจะเนี่ย จะเติบโตแล้วก็มั่งคั่ง คุณมีดวงของการเป็นคนที่มั่งคั่งนะคะ แถมดวงความรักนี่ มาเต็มด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ